สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto แปดM วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถยนต์ระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชั่นใหม่กับ Toyota Land Cruiser FJ สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกแต่เสริมด้วยเทคโนโลยีและสมรรถนะที่ทันสมัยมากขึ้น เหมาะกับทั้งสายลุยและคนรักรถสไตล์เรโทรสุดเท่ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Toyota Land Cruiser FJ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษารูปทรงกล่องอันเป็นเอกลักษณ์ไว้ได้อย่างลงตัว กระจังหน้าทรงคลาสสิกพร้อมโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดถูกออกแบบให้เข้ากับสไตล์เรโทรแต่ให้ความสว่างแบบทันสมัย ตัวถังมีเส้นสายที่แข็งแรงบึกบึนกันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้รองรับการใช้งานแบบออฟโรดได้อย่างเต็มที่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และยางแบบออลเทอเรนพร้อมลุยทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารยังคงกลิ่นอายความดิบและเรียบง่ายของ FJ สี่สิบ ดั้งเดิมแต่ถูกปรับให้มีความทันสมัยมากขึ้น วัสดุที่ใช้มีทั้งเหล็กพลาสติกคุณภาพสูงและเบาะหนังแบบทนทานหน้าจอสัมผัสกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างสะดวกระบบเสียงถูกอัปเกรดให้มีคุณภาพดีขึ้นเพิ่มความบันเทิงระหว่างเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Land Cruiser FJ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร หรือในบางรุ่นอาจมีเวอร์ชั่นไฮบริดที่ให้ทั้งพลังและความประหยัดน้ำมัน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อเต็มรูปแบบ พร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางโคลนหรือทางลาดชันเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดให้อัตราเร่งที่ต่อเนื่องและนุ่มนวลในทุกสภาพการขับขี่ ระบบช่วงล่างได้รับการพัฒนาให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น การควบคุมพวงมาลัยทำได้แม่นยำช่วยให้การขับขี่แม้ในเส้นทางทุรกันดารยังคงมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางชัน กล้องรอบคันและระบบเตือนจุดอับสายตาเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ด้านความปลอดภัยโตโยต้าไม่พลาดที่จะติดตั้งเทคโนโลยีล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางจราจรและถุงลมนิรภัยรอบคัน Toyota Land Cruiser FJ สี่สิบ สองพันยี่สิบห้า คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของอดีตและเทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่รักรถสายลุยมีเอกลักษณ์และต้องการรถที่พร้อมใช้งานในทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองและนอกเมือง หากใครสนใจรถรุ่นนี้อย่าลืมติดตามข่าวสารจากตัวแทนจำหน่ายโตโยต้าใกล้บ้านคุณและแน่นอนครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto แปดM เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า